อ่ะวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเทคนิคการซื้อขายนะครับก่อนอื่นขอ ประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อข้อมูลรีบรีบรีบซื้อนะครับ ก่อนหมดโปรนะครับ อ่ะสำคัญมากข้อมูลตัวนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาอธิบายให้กับคุณ ละเอียด ขึ้นบนกระดานเลยนะครับ ราคาผมบอกให้คุณนะครับราคานี้ถ้าคุณ ไม่ซื้อก็ไม่รู้ว่าไงนะราคาสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ หลายคนก็ไปทำเงินกัน วุ่นวะวุ่นวายแล้วครับ <laughs> ใครไม่ซื้อก็รีบๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันคุณเกี่ยวกับเทคนิคการซื้อขายอะไรบางอย่างนะครับ แน่นอนถ้าคุณ เขาเรียกว่า ไม่เคยเล่นแอป Superrich แล้วก็ ไม่รู้ละเอียดอะไรหลายอย่างวันนี้ผมจะแนะนำให้คุณครับ ผมเคยแนะนำลูกศิษย์หลายๆคนนะว่าการซื้อ ผมฟังให้ดีนะครับ การซื้อ คุณซื้อที่ไหนก็ได้ ไม่เป็น เอ็กซ์ วัน Happy Rich ถ้าคุณไม่อยากเข้ามาในกทม Happy Rich หรือว่าหลายๆที่ หรือว่าจะเป็นถ้าเป็น Superrich อาจจะซื้อ สาขาวิภาวดีก็ได้ นะครับ แต่เทคนิคหนึ่งที่ผมจะแนะนำคุณตัวนี้นะครับคุณดู ยู เอส นะครับราคา วันนี้วิภาวดี สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ครับอัตราการขายนะครับ ถ้าสำนักงานใหญ่ สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ เหมือนกันแต่วันนี้คุณดูนะครับคุณดูที่ คุณอาจจะอยู่ที่แถวนนทบุรีเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ อ่ะ สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ เหมือนกัน แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้คุณได้กำไรหรือไม่ได้กำไรมันอยู่ที่อัตราการซื้อนะครับ คุณจำไม่ดีนะครับอัตราการซื้อเป็นตัวทำกำไรให้กับคุณนะครับถ้าวันนี้คุณไปขายผิดที่คุณก็ไม่ได้กำไรนะครับอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างให้คุณดูสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้เงิน ยู เอส นะครับ อัตราการขายอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ อัตราการซื้ออยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า คุณดูนะครับ ยู เอส นะครับ ถ้าวันนี้คุณไปขายที่วิภาวดี อ่าก็ยังเป็น สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ แต่คุณมาดูที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ครับมันจะหายไปห้าสตางค์นะครับ นี่คือ เขาเรียกว่าเป็นจุดที่คนจะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรห้าสตางค์นี่ก็เยอะนะครับ ถ้ารวมๆกันเนี่ยถ้าคุณซื้อสักหมื่นเหรียญอย่างเงี้ยโอ้โห ก็เป็นเงินหมื่นเหรียญนี่เป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ห้าร้อยแล้วมั้งครับเนาะครับเนี่ย คือมันต่างกันตรงนี้นะครับซื้อซื้อที่ไหนก็ได้แต่ขาย คุณต้องขายให้ถูกที่ผมจะแนะนำคุณนะครับให้คุณอะให้คุณมาขายที่ซุปเปอร์ริชสำนักงานใหญ่ หรือไม่คุณดู เอ็กซ์ วัน ถ้าราคามันไม่หนีกันผมลองเทียบเหรียญระหว่าง เอ็กซ์ วัน กับ ซุปเปอร์ริช สีเขียวเนี่ย อาจจะไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับเนี่ยคุณดู อ่ะมาดูเงินออนนะครับ เนี่ยยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ คุณมาดูถ้าคุณไปซื้อที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ อ่ะ โอ้โหอันนี้ยี่สิบสามจุดแปดห้านะครับยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ครับ อ่า อันนี้หายไปสิบห้าสตังค์นะครับเช่นคุณจำเคล็ดลับนี้ให้ดีนะครับผมสอนลูกศิษย์หลายๆคนครับ เนี่ยนี้คือหัวใจเลยนะ ของการทำกำไรอันเนี้ยอย่างเงินออนเมื่อกี้ถ้าคุณไปขายที่ห้างเนี่ยหายไปสิบห้าสตังค์นะคุณมาขายสำนักงานใหญ่ได้ยี่สิบสี่นั้นยี่สิบสามจุดแปดห้า ฉะนั้นผมฝากไว้นะครับ มันคือช่องทางที่คุณจะได้เงินนะครับถ้าคุณไปขายผิดที่โอ้เหมือนกับลูกศิษย์ผมหลายคนที่ ไปขายแถวเชียงใหม่แล้วราคามัน ถูกไง ตอนนั้นซื้อเงินสิงคโปร์อะไรมาแล้วก็ ช่องแก๊ปอะไรมันห่างกัน ไม่ได้กำไรไงมาเทียบเรทกับซุปเปอร์โอ้โหห่างกันบานเบอร์เลยครับฉะนั้นผมฝากไว้นะครับใครยังไม่ซื้อข้อมูลรีบๆซื้อนะครับวันพรุ่งนี้ผมจะอธิบายให้คุณละเอียดนะครับวันนี้โปรยัง สามเก้าเจ็ดนะครับรีบๆซื้อมีประโยชน์มากนะครับผมบอกเลยมีประโยชน์มากสำหรับคุณที่จะ ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ขอฝากทุกท่านไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ